สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บักโจนาอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม identityv อีกเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเล่นเป็นฆาตกรกัน พร้อมแล้ว ไปลุยกันในเกมเลย ไป <laughs> เสร็จแน่พวกเจ้า อืม โรงงานผลิตอาวุธ <laughs> ข้าคือฆาตกรบักโจนาส พวกเจ้าอยู่ไหนมานี่สิ <laughs> อยู่นู่นใช่ไหมได้ ข้าจะตามล่าเจ้าถ้าข้าไม่ฆ่าข้าข้าก็จะฆ่าเจ้าถ้าข้าไม่ฆ่าพ่อเจ้าเขาจะฆ่าพ่อจ้าฮะ โดนแน่โดนแน่ <laughs> อยู่ไหนมานี่สิ ไอ้ทหารรับจ้างมันอยู่ไหนวะ อืมอืม ทหารอยู่ไหน นี่ไงล่ะ อืม อืม เป็นหนึ่งที นายค่ะ จัดการซะโดยดี เจ้าจะไปไหน มานี่สิ ไอ้น้องมานี่ มานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่เจ้าสิไปใสมานี่มานี่สิไปใสสิไปใส อืมอืม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไม่เจอแขวนเลยแล้วกัน ไปนั่งเก้าอี้ประธานซะ ไปไหนแล้วเก้าอี้ไหนวะเก้าอี้เข้าทางไหนโอเคโอเคโอเคนั่ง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  มานี่สิมีใครจะมาช่วยไหมมานี่สิ มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งเจอหน้าแล้วก็หวด หวดอะไรเรา ไปไหนแล้ว นี่ไง ตีไปสิหนึ่งทีมจะไปไหนมันจะไปไหน ไอ้ทหารรับจ้าง มานี่สิข้าตีเจ้าซะโดยเจ้าจะไปไหนอืมอืมไปไหนแล้ววะ มานี่สิมานี่สิ <laughs> มาให้ข้าจัดการซะโดยดีไอ้ทหาร จะไปไหน ไม่ใช่นี่หว่า อ้าวทำไมตีไม่โดน เอาสิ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  เก็บไปดิ มา มาพี่มาพี่สิไปใส่สิไปใส่มานี่ มานี่สิไปใส่ หืมสิไปใส่ปักทหาร จุกเหรอ อุ้ย ตีไม่โดน มาจังหวะนี้แหละ ไปไหนสิไปใส่สิไปใส่ หืม ไปนั่งแท่นไปนั่งแท่น นั่งไหนดีนะ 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 อืมเจ้าจะเอาเก้าอี้ไหนดีเจ้าเก้าอี้ใสมานี่ เอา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 กระโดดไปไหนแล้ว ไหนมีใครจะมาช่วย มาแล้ว ตีไปหนึ่งทีไม่ตายใช่ไหม ไปไหนไปไหน ทหาร คุณทหาร ตาคุณแล้ว เป็นทหารเป็นโดนตีล่วงไปเหมือนกันนั่งซะ อย่าคิดไปไหนนะจ๊ะ มีใครจะมาช่วยทหารไหม มาสีมาสี มาสีมาสี มาสี ตีไม่โดนอีกแล้วอืม อุ้ย ไปไหนแล้วทหารไปไหนวะ มานี่สิ จะไปไหน นั่งซะเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไปนั่งเก้าอี้ ไปนั่งเก้าอี้เหมือนเดิมอืมอืม อย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่เฉยๆนั่งลงไป นั่งลงไป มารอบนี้จะไม่พลาดใครจะมาช่วยมาสิมาสิมาสิ เลิกฟังสักที ตีอะไรวะ ตีอะไรวะหืมก็แต่ก่อนเสียฟอร์มหมด ไปไหนแล้ว อะไรวะตีกำแพงเฉยเลยมาเจ้าจะไปไหน เจ้าทหารมานี่ สิไปสาย มานี่บังดู เอาเว้ากันเนี่ยจะข่าวอย่าเฝ้าจากไปอายเด้อล่ะมานี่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 มึงมานี่มานี่มานี่ <laughs> มานี่มานี่ สิไปใสสิไปใสมานี่ สิไปลมอยู่ใส ไปไหนละ โอเค สิไปใส สิไปใส นางนางนาง ไปซะไปซะ <laughs> อยู่ไหนกันอีกอยู่ไหนกันอีก อยู่นู่นใช่ไหมปั่นไฟอยู่ มันปั่นไฟอยู่มันปั่นไฟอยู่พวกเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก <laughs> ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมามาให้ข้า ตีโชว์หนึ่งที อันนี้อะไรอันนี้อะไรไปไหนไปไหน นี่ไงนี่ไง ไปไหน เจ้าสิไปใส เจ้าสิไปใส กลับมา กลับมา กลับมาฮ่า เฮีย โดนข้าแล้ว อย่าดิ้นอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ ไปนั่งเก้าอี้ซะไอ้หนู นั่งลงไป ตายซะ ไหน ใครจะมาช่วยไหม มีใครรักเพื่อนไหมมาดิ มามา เช็ดเลือดไปหนึ่งที โน่นแน่ไม่หน่อย รักเพื่อนใช่ไหม รักเพื่อนใช่ไหม หืม รักเพื่อนใช่ไหมไอ้นี่ไปไหนไปไหน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว แงงหูฟังก่อน แงงหูฟัง มันไปไหนไปนู่นแล้ว แขวนไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไอ้นี่ไปไหนแล้ว แงงหูฟังก่อน เจ้าจะไปไหน เจ้าสิไปใส่ มานี้ ไปใส่ ปั่นไฟเองเลยดีไหม อืมอยู่นู่นเหรอ สวยแล้ว สวยแล้ว ไปไหน อ่า โดนแล้ว โดนแล้วไปไหน ไปไหน ไปไหนหืมหืมไปนั่งเก้าอี้ไม่ต้องดิ้น อยู่เฉยๆมึงทำอะไรกูเมื่อกี้นั่งลงไปนั่งลงไป ไปซะออกไปได้สองคนเฮ้ย เฮ้ย เสมอไม่เป็นไรยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ